สวัสดีค่ะนะคะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้มาป้อนออเดอร์นะคะ ของวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะป้าอีทแล้วก็คุณลุงนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะนะคะกราบขอบพระคุณป้าอีทและก็คุณลุงมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เดินทางไปทางไหนขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกลเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ขอให้คุณลุงหายไวๆนะคะนะคะกราบขอบพระคุณป้าอีทแล้วก็คุณลุงที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กเรื่อยมานะคะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ วันนี้ก็อากาศฝนตกนะคะ กราบขอบพระคุณออเดอร์จากคุณป้าอีทแล้วก็คุณลุงนะคะนะคะ ขอบคุณที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กนะคะ ขอให้ป้าอีทแล้วก็คุณลุงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เดินทางไปทางไหนขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกลนะคะเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะป้าอีทจ๋ากราบขอบพระคุณที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กนะคะ ครับขอบพระคุณป้าอีทและก็คุณลุงเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับกุ๊กกิ๊กนะคะ ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆนะคะป้าอีจ๋านะคะ ขอบคุณที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กเลยมานะคะป้าอีจ๋าขอบคุณป้าอีทเป็นอย่างสูงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ขวัญขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะนะคะกราบขอบพระคุณป้าอีทนะคะ แล้วก็คุณลุงเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้หวานๆให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ